นอกจากที่มีการลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนั่งรถผ่านในหลาย ๆ ร้านเนี่ยเริ่มมีการติดตั้งป้ายกันแล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ตามวันนี้ คุณผู้ชมยังสามารถที่จะไปเลือกซื้อสินค้าราคาถูกได้ แต่ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าอย่าไปกักตุนสินค้ากันเลย
อืม
เพราะว่าต่อไปเนี่ยคนที่ต้องใช้สินค้าราคาถูกจริง ๆ ก็จะลำบากยังไงก็ต้องช่วยกันด้วย เรื่องของกระเช้าดอกไม้แล้วก็กระเช้าของขวัญ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนตอนนี้เริ่มหาซื้อกันแล้วบางคนซื้อไปแล้วถ้าซื้อแบบสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เริ่มมีการตรวจสอบที่มากยิ่งขึ้น กระเช้าที่ได้ก็จะเป็นไปอย่างใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งการตรวจสอบกระเช้าของขวัญจากอย.แล้วก็ตำรวจนะคะตอนนี้เขาลงพื้นที่สุ่มตรวจร้านจำหน่าย เพื่อไม่ให้มีการเอาเปรียบประชาชนค่ะ หากพบว่ามีใครหรือว่าผู้ประกอบการนำของทั้งหมดอายุหรือว่าของที่ไม่ได้คุณภาพนำมาจัดในกระเช้านะคะจะมีโทษด้วยทั้งเรื่องของการดำเนินคดีจำคุกสูงสุดถึงสองปี แล้วก็ปรับสูงสุดถึง สองหมื่น บาทค่ะ โดยนายแพทย์ไพศาลตันคุมขออภัยค่ะด้านคุ้มนะคะซึ่งเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ร่วมกับตำรวจค่ะกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคพื้นที่ตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ที่ห้างแมคโครแจ้งวัฒนะเพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการและประชาชนในการเลือกซื้อกระเช้าของขวัญในช่วงส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าด้วยขออภัยค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะโดยนายแพทย์ไพศาลก็บอกว่าการลงพื้นที่สุ่มตรวจตลอดช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมายังไม่พบแหล่งไหนนะคะที่นำกระเช้าที่ไม่แสดงฉลากมาจำหน่ายนอกจากนี้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าผู้จำหน่ายใดๆก็ต้องไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็จะมีความผิดด้วยทั้งในกรณีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารที่หมดอายุมีโทษจำคุกค่ะตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีและปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท หากอาหารที่จำหน่ายมีการปนเปื้อนนะคะหรือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็เข้าข่ายอาหารไม่บริสุทธิ์ด้วยมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีแล้วก็ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือว่ามีโทษทั้งจำทั้งปรับหากพบกระเช้าที่ไม่แสดงฉลากหรือหากฉลากไม่ถูกต้องเองนะคะก็มีโทษเช่นเดียวกันก็คือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ